การปฏิวัติสยาม ปีพุทธศักราช 2475 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยในช่วงคริสตศตวรรษที่ 20 เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2475 ซึ่งมีผลทำให้ราชอาณาจักรสยามเปลี่ยนรูปแบบของประเทศ จากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ เป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญ และเปลี่ยนรูปแบบการปกครองไปเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา และผลพวงจากการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์โลก ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองภายในประเทศ การปฏิวัติที่ทำให้ประเทศสยามมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกเกิดขึ้น จากคณะนายทหารและพลเรือนที่ประกอบกันเรียกตนเองว่าคณะราษฎร คณะราษฎรคือกลุ่มบุคคลที่ดำเนินการปฏิวัติยึดอำนาจจากรัชกาลที่ 7 เปลี่ยนแปลงการปกครองของสยามจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2475 โดยมีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา เป็นหัวหน้าคณะราษฎร 1. สถานการณ์ก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครอง รัชกาลที่ 5 กับประชาธิปไตย กลุ่มก้าวหน้ารศ. 103 กลุ่มบุคคลที่เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นครั้งแรก โดยคณะทูตไทยที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ และกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส การถวายบังคมทูลของกลุ่มก้าวหน้ารศ. 103 รัชกาลที่ 5 ทรงแจ้งว่าประเทศไทยขัดสนในเรื่องของความรู้ ไม่พร้อมที่จะปกครองภายใต้ระบบรัฐธรรมนูญ รัชกาลที่ 6 กับประชาธิปไตย หลังกบฏรศ. 130 ท่านทรงพยายามชี้ให้เห็นว่าระบอบประชาธิปไตยเหมาะสมที่สุดในการปกครองแบบประชาธิปไตย ควรค่อยเป็นค่อยไป จึงทำให้พระองค์ทรงจัดตั้งดุสิตธานี ซึ่งมีลักษณะเป็นเมืองประชาธิปไตยในบริเวณพระราชวังดุสิต รัชกาลที่ 7 กับประชาธิปไตย รัชกาลที่ 7 ทรงพยายามปรับปรุงการปกครองและการเมืองหลายประการ เช่น พัฒนาระบบการปกครองส่วนท้องถิ่นให้เป็นประชาธิปไตย กระจายความรับผิดชอบด้านการปกครอง สนับสนุนการปกครองที่มาจากประชาชน และให้ความสำคัญต่อการปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบของเทศบาล 2. สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สาเหตุการเปลี่ยนแปลงการปกครองมีดังนี้ 1. ความเสื่อมของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ การที่คณะนายทหาร ร้อยเอกขุนทวยหาญพิทักษ์ หรือเหล็งศรีจันทร์ได้วางแผนยึดอำนาจการปกครอง เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบที่จำกัดพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ ให้อยู่ในฐานะประมุขของประเทศ ภายใต้รัฐธรรมนูญ เมื่อปีพุทธศักราช 2454 แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะถูกจับกุมก่อนลงมือปฏิบัติงาน แสดงให้เห็นถึงความเสื่อมของระบอบนี้อย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันในสมัยรัชกาลที่ 6 ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง เกี่ยวกับการใช้เงินงบประมาณ ที่ไม่สมดุลกับรายรับ ทำให้การกล่าวโจมตีรัฐบาลว่าใช้เงินฟุ่มเฟือยเกินไป ครั้งต่อมาในรัชกาลที่ 7 พระองค์ก็ถูกโจมตี ว่าทรงตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของอภิรัฐมนตรีสภา ซึ่งเป็นสภาที่ปรึกษาที่ประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง และบรรดาพระราชวงศ์ก็มีบทบาทในการบริหารบ้านเมืองมากเกินไป ควรจะให้บุคคลที่มีความสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารบ้านเมืองด้วย ปรากฏการณ์ดังกล่าว สะท้อนให้เห็นถึงความไม่พอใจต่อระบอบการปกครองที่มีพระมหากษัตริย์อยู่เหนือกฎหมาย ซึ่งนับวันจะมีปฏิกิริยาต่อต้านมากขึ้น 2. การได้รับการศึกษาตามแนวความคิดตะวันตกของบรรดาชนชั้นนำในสังคมไทย อิทธิพลจากการปฏิรูปการศึกษาในสมัยรัชกาลที่ 5 ทำให้คนไทยส่วนหนึ่งที่ได้ไปศึกษายังประเทศตะวันตก ได้รับอิทธิพลแนวคิดทางการเมืองสมัยใหม่ และนำกลับมาเผยแพร่ในประเทศไทย ทำให้คนไทยบางส่วนที่ไม่ได้ไปศึกษาต่อในต่างประเทศ ได้รับอิทธิพลแนวคิดดังกล่าวด้วย อิทธิพลของการปฏิรูปการศึกษาได้ส่งผลกระตุ้นให้เกิดความคิดในการเปลี่ยนแปลงการปกครองมากขึ้น นับตั้งแต่คณะเจ้านายและข้าราชการ เสนอคำกราบบังคมทูลให้เปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2427 นักหนังสือพิมพ์อย่างเทียนวัน ได้เรียกร้องให้ปกครองบ้านเมืองในระบบรัฐสภา เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง และยังได้กล่าววิพากษ์วิจารณ์สังคม กระทบกระเทียบชนชั้นสูงที่ทำตัวฟุ้งเฟ้อ ซึ่งตัวเทียนวันเองก็ได้กราบบังคมทูลถวายโครงร่างระบบการปกครองที่เป็นประชาธิปไตยแด่รัชกาลที่ 5 ต่อมาในรัชกาลที่ 6 กลุ่มกบฏรศ. 130 ที่วางแผนยึดอำนาจการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ที่เป็นบุคคลที่ได้รับการศึกษาแบบตะวันตก แต่ไม่เคยได้ไปศึกษาในต่างประเทศ แต่คณะผู้ก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพ.ศ. 2475 เป็นคณะบุคคลที่ส่วนใหญ่ผ่านการศึกษาจากประเทศตะวันตกแทบทั้งสิ้น แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของความคิดในโลกตะวันตก ที่มีต่อชนชั้นผู้นำของไทยเป็นอย่างยิ่ง เมื่อคนเหล่านี้เห็นความสำคัญของระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การเปลี่ยนแปลงการปกครองจึงเกิดขึ้น 3. ความเคลื่อนไหวของบรรดาสื่อมวลชน สื่อมวลชนมีบทบาทในการกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัวในการปกครองแบบใหม่ และปฏิเสธระบบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ต่างก็เรียกร้องให้มีการปกครองระบบรัฐสภา ที่มีรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการปกครองประเทศ โดยชี้ให้เห็นถึงความดีงามของระบอบประชาธิปไตยที่จะเป็นแรงผลักดันให้ประชาชาติมีความเจริญก้าวหน้ามากกว่าที่เป็นอยู่ ดังเช่น ที่ปรากฏให้เห็นเป็นตัวอย่างในหลาย ๆ ประเทศที่มีการปกครองในระบบรัฐธรรมนูญ กระแสการเรียกร้องของสื่อมวลชนในสมัยนั้น ได้มีส่วนต่อการสนับสนุนในการดำเนินของคณะผู้ก่อการในอันที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองบรรลุสำเร็จได้เหมือนกัน 4. เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำภายในประเทศ หลังจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งประเทศไทยได้เข้าร่วมสงครามโลกในครั้งนี้ด้วย โดยรัชกาลที่ 6 ได้ส่งกองทหารไปร่วมรบกับที่ยุโรป แต่เมื่อหลังจากสงครามครั้งที่หนึ่งเสร็จสิ้น ประเทศในยุโรปหลาย ๆ ประเทศมีสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำลง เนื่องจากมีความเสียหายมากมายที่เป็นผลกระทบจากสงคราม ประเทศไทยจึงไม่สามารถจำหน่ายสินค้าการเกษตรที่ประเทศไทยส่งออกไปยังประเทศยุโรปเป็นหลัก เนื่องจากยุโรปมีเศรษฐกิจตกต่ำ ทำให้ซื้อสินค้าได้น้อยลง ทำให้ประเทศไทยเองได้รับผลกระทบในส่วนนี้ด้วย และมีผลกระทบต่อประชาชนในประเทศ ต่อมาในรัชกาลที่ 7 ทรงดำเนินนโยบายตัดทอนรายจ่ายของรัฐบาล ลดจำนวนข้าราชการในกระทรวงต่างๆให้น้อยลง และทรงยินยอมตัดทอนงบประมาณรายจ่ายส่วนพระองค์ให้น้อยลง เมื่อปีพุทธศักราช 2469 ทำให้รัฐบาลมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละ 3 ล้านบาท แต่เนื่องจากเศรษฐกิจของโลกเริ่มตกต่ำลงมาเป็นลำดับตั้งแต่พ.ศ. 2472 ทำให้มีผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ 3. ลำดับเหตุการณ์ช่วงปฏิวัติยึดอำนาจ สิ้นเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2475 รัชกาลที่ 7 เสด็จไปประทับวังไกลกังวล และมอบหมายให้สมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์เป็นผู้สำเร็จราชการแทน วันที่ 23 มิถุนายน ปี 2475 เพื่อเป็นการขู่คณะราษฎรเกณฑ์เรือปืนมาเตรียมเล็งใส่พระราชวังของสมเด็จเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธุ์ วันที่ 24 มิถุนายน ปี 2475 คณะราษฎรที่มีพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นหัวหน้า ได้นำกำลังทหารและพลเรือนเข้ายึดอำนาจการปกครองแผ่นดิน คณะราษฎรได้จับกุมพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เป็นตัวประกัน ในขณะนั้นรัชกาลที่ 7 ได้ประทับอยู่ที่พระราชวังไกลกังวล เมื่อระดมทหารมาชุมนุมที่ลานพระบรมรูปทรงม้าได้แล้ว จึงประกาศแถลงการณ์ของคณะราษฎรถึงเหตุและความตั้งใจในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง จากนั้นคณะผู้รักษาพระนครฝ่ายทหารก็ได้มีหนังสือและส่งไปยังพระราชวังวังไกลกังวล กราบบังคมทูลอัญเชิญรัชกาลที่ 7 เสด็จกลับพระนคร วันที่ 25 มิถุนายน ปี 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงยอมรับการเปลี่ยนแปลงการปกครองของคณะราษฎร เพราะทรงเห็นถึงความเงียบสงบเรียบร้อยของราษฎร และไม่อยากให้เสียเลือดเนื้อ รวมทั้งพระองค์ก็ทรงมีพระราชดำริที่เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว วันที่ 27 มิถุนายน ปี 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ลงพระปรมาภิไธยในธรรมนูญการปกครองประเทศ โดยทรงเพิ่มคำว่าชั่วคราวต่อท้ายธรรมนูญการปกครองประเทศ ซึ่งหลวงประดิษฐ์มนูธรรมเป็นผู้ร่าง วันที่ 28 มิถุนายน ปี 2475 มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรก ตามรัฐธรรมนูญการปกครองประเทศชั่วคราว มีสมาชิก 70 คน โดยแต่งตั้งคณะราษฎร 31 คน และจากข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในระบบเดิม 39 คน เลือกพระยามโนปกรณ์นิติธาดา เป็นประธานกรรมการราษฎร ถือเป็นนายกรัฐมนตรีไทยคนแรก วันที่ 25 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2475 พระยานิติศาสตร์ไพศาล จดทะเบียนจัดตั้งสมาคมคณะราษฎร ซึ่งอาจถือได้ว่าเป็นพรรคการเมืองแรกของประเทศไทย วันที่ 10 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2475 สภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบรัฐธรรมนูญฉบับถาวรฉบับแรก ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งผู้บริหารชุดใหม่ นามใหม่ คือ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีจำนวน 20 นาย คณะบริหารชุดใหม่มีพระยามโนปกรณ์นิติธาดา เป็นนายกรัฐมนตรี 4. เหตุการณ์หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 1. การประกาศใช้รัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2475 ถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอันยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ไทย เชิงการเมืองการปกครอง เมื่อคณะราษฎร ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการสายทหารบก ทหารเรือ และสายพลเรือน จำนวน 99 คน โดยมีพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นหัวหน้า ได้ร่วมกันทำการยึดอำนาจการปกครองประเทศจากพระมหากษัตริย์ เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด และมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2475 ได้มีประกาศใช้รัฐธรรมนูญชั่วคราว เรียกว่า พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว สาระสำคัญของธรรมนูญการปกครองฉบับนี้ ได้แก่ การกำหนดว่าอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ หรืออำนาจอธิปไตยเป็นของราษฎรทั้งหลาย การใช้อำนาจสูงสุดก็ให้มีบุคคล คณะบุคคลเป็นผู้ใช้อำนาจแทนราษฎรดังนี้ คือ 1. พระมหากษัตริย์ 2. สภาผู้แทนราษฎร 3. คณะกรรมการราษฎร และ 4. ศาล ลักษณะการปกครองแม้จะเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย แต่ก็ถือว่าพระมหากษัตริย์เป็นประมุขของประเทศ เป็นสถาบันที่ถาวรและมีการสืบราชสมบัติต่อไปในพระราชวงศ์ การปฏิบัติราชการต่างๆ จะต้องมีกรรมการราษฎรผู้หนึ่งเป็นผู้ลงนามรับสนองพระบรมราชโองการ โดยได้รับความยินยอมจากคณะกรรมการราษฎรจึงจะใช้ได้ สถาบันที่เกิดขึ้นใหม่ คือสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งมีอำนาจทางนิติบัญญัติ ออกกฎหมายต่างๆ ซึ่งเมื่อกษัตริย์ลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้แล้ว จึงจะมีผลบังคับได้ เหตุนี้ในระยะแรกของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง สภาผู้แทนราษฎร จึงเป็นสถาบันที่มีอำนาจสูงสุดในทางการเมือง ส่วนการใช้อำนาจตุลาการ ยังคงให้ศาลยุติธรรมที่มีอยู่แล้ว พิจารณาพิพากษาคดีให้เป็นไปตามกฎหมายตามเดิม จนกระทั่งถึงวันที่ 10 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรสยาม ฉบับถาวร ซึ่งมีหลักการต่างจากฉบับแรกในวาระสำคัญหลายประการ วันที่ 10 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันรัฐธรรมนูญ เพื่อเป็นวันที่ระลึกถึงโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยาม พุทธศักราช 2475 เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2475 เป็นรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของประเทศไทย ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ และเป็นเครื่องกำหนดระเบียบแบบแผนของสังคม รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย เป็นกฎหมายลำดับศักดิ์สูงสุดแห่งราชอาณาจักรไทย กฎหมายอื่นใดจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญไม่ได้ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายว่าด้วยการจัดระเบียบการปกครองของประเทศ ซึ่งตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2475 ประเทศไทยมีรัฐธรรมนูญมาแล้วทั้งสิ้น 19 ฉบับ อันแสดงให้เห็นถึงความขาดเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน คือ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปีพุทธศักราช 2560 2. รัฐประหารในประเทศสยาม มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2476 เกิดการรัฐประหารเป็นครั้งที่สอง หลังจากการปฏิวัติ 2475 เมื่อวันอังคารที่ 20 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2476 นำโดยพันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา ที่ทำการยึดอำนาจการปกครองของนายกรัฐมนตรีพระยามโนปกรณ์นิติธาดา รัฐประหารครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากความตึงเครียดเมื่อพระยามโนปกรณ์นิติธาดา ประกาศพระราชกฤษฎีกา ปิดสภา และงดใช้รัฐธรรมนูญบางมาตรา ทั้งนี้พระยามโนปกรณ์นิติธาดา ถือเป็นส่วนหนึ่งของคณะชาติที่เป็นปรปักษ์กับคณะราษฎร ในเวลาหัวค่ำของคืนวันที่ 20 มิถุนายน คณะทหารบก ทหารเรือ กองทัพอากาศ และพลเรือน นำโดยพระยาพหลพลพยุหเสนา หลวงพิบูลสงคราม หลวงศุภชลาศัย ได้ทำรัฐประหารยึดอำนาจจากพระยามโนปกรณ์นิติธาดา โดยระบุเหตุผลว่า เพราะรัฐบาลกระทำการเป็นเผด็จการ ทำลายระบอบใหม่ วันที่ 2 เมษายน รัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดา ได้ออกพระราชบัญญัติว่าด้วยคอมมิวนิสต์ โดยผ่านการพิจารณาของสภาบีบให้หลวงประดิษฐ์มโนธรรม ต้องเดินทางไปต่างประเทศในวันที่ 12 เมษายน ในช่วงนี้มีหนังสือพิมพ์หลายฉบับที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้อำนาจของพระยามโนปกรณ์นิติธาดา ถูกสั่งปิดไปหลายสำนัก เช่น กรุงเทพวารศัพท์ ด้วยข้อหาเป็นเสี้ยนหนามต่อแผ่นดิน หลักเมือง ในข้อหาความผิดตามพรบคอมมิวนิสต์ ตามมาด้วยประชาชาติ และไทยใหม่ หลังสิ้นสุดรัฐประหาร เมื่อรัฐบาลสิ้นสุด พระยามโนปกรณ์นิติธาดา ต้องเดินทางไปที่ปีนัง พระยาพหลพลพยุหเสนา มอบหมายให้เจ้าพระยาพิชัยญาติ ประธานสภาผู้แทนราษฎร นำความกราบบังคมทูลพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ วังไกลกังวล หัวหิน เพื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร พร้อมทั้งถวายรายงานเรื่องการยึดอำนาจ 3. เหตุที่รัชกาลที่ 7 สละราชสมบัติ เมื่อเกิดการยึดอำนาจ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ทรงโอนอ่อนตามคณะราษฎร เพื่อมิให้เกิดความขัดแย้ง ถึงขั้นเกิดความรุนแรงต่อกัน แต่เมื่อรัฐธรรมนูญของคณะราษฎรไม่สอดคล้องกับแนวทางของพระองค์ ก็ทรงทักท้วงให้แก้ไข แต่ก็ไม่ได้รับการสนองตอบ ความขัดแย้งส่วนใหญ่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการออกกฎหมาย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นกษัตริย์ในราชวงศ์จักรีเพียงพระองค์เดียวที่สละราชสมบัติ และต้องไปสิ้นพระชนม์ในต่างแดน ทั้งนี้ด้วยเหตุที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองขึ้นในรัชสมัยของพระองค์ แม้จะทรงยินยอมสละพระราชอำนาจให้กับราษฎร แต่อำนาจนั้นกลับไม่ถึงมือประชาชน มีคนกลุ่มหนึ่งนำอำนาจนั้นไปใช้โดยพลการ จึงไม่ขอมีส่วนร่วมกับการใช้อำนาจนั้นด้วย ทรงสละราชสมบัติในวันที่ 2 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2477 โดยคำกล่าวประกาศมีข้อความตอนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าเต็มใจที่จะสละอำนาจอันเป็นของข้าพเจ้าอยู่เดิมให้แก่ราษฎรโดยทั่วไป แต่ข้าพเจ้าไม่ยินยอมยกอำนาจทั้งหลายของข้าพเจ้าให้แก่ผู้ใด คณะใดโดยเฉพาะ เพื่อใช้อำนาจนั้นโดยสิทธิขาด และโดยไม่ฟังเสียงอันแท้จริงของประชาราษฎร